ค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน OFFlCAL พี่น้อง สถานที่มื้อนี้พี่น้องคะยกเลิกนะคะ งานที่ศรีสะเกษโอ้ย ฝนตกค่ะพี่น้อง มันจื้น มันจื้นแล้วมันตั้งเวทีบ่ได้พี่น้องค่ะเทิงฝน มื้อแลงก็มีฝนอีกเรดาร์บอกนะคะ กลุ่มปิดก็เลื่อนไปก่อนนะคะ ไลฟ์สดพี่นุ่น ประธานน้องอุ๋งอิ๋งร่างกายคนเรานี่มันอัศจรรย์พี่น้องป๋อมแป๋มมัน เป็นไข้เป็นหวัด ดังบวม เพราะว่าป๋อมแป๋มว่าอยู่มื้อเช้าผมว่าคันอากาศเป็นจั่งซี้ฝนมันสิตกอีกเดะนี่ว่าขอโทษอิหยังน้อเหล็กไหลพี่น้องคะเหล็กไหล โอ้ยลมลมลมไปยกเหล็กอะไรคะมันตกแห้งบ่ลูก
แล้วแต่
ตกแห้งบ่
แห้งด้วยค่ะนอนอยู่ศาลานี่แห้งอยู่ค่ะ
แห้งอยู่ค่ะตกบักด้วนหนึ่ง ตกสองชั่วโมงพุ่นนะ
พร้อม อันนี้คือ
ป๊า
พี่ไอ้นะ
ยังบ่เช้ายังรินๆอยู่ค่ะ
ไปได้ล่ะ โอเค
พากันกินข้าวไป
บายบายแล้วโทรหาขึ้นรถก่อน
เพิ่งตื่นค่ะ
นี่มึงกว่าเขา
กำลังตื่นปะค่ะ
อย่าไปหาหมอมา
บ่เป็นจังไดค่ะ
เป็นจั่งใดบ่ได้ทันได้ผลบ่ทันออก
คือเว้าเป็นบ่ให้ขาพ้นดุล
เบิ่งค่ะพี่น้อง เบิ่ง โอ๊ย โอ๊ย แต่มันสิมาอีกอยู่ มันสิมีฝนเบิดคืนแล้วมื้อนี้
บอกก็เข้าเลยแต่ว่าแนวผู้ชายเดี๋ยวก่อน
เอ อ เออ มันเป็นจั่งซั้น
เดี๋ยวก็เป็นจังสันเอา
อย่าสิไปโยกเหล็กโยกขาพู้นน่ะช่วยเขา
มันมีไผหนามองก่อน เดี๋ยว มีแต่ผู้เฒ่า
บอกครับฮอนบริยังฮอนบริหน่วยตา
นี่แหละค่ะพี่น้อง เพิ่นสิพาไปนอนพู้นหรือนอนพี้ก่อนลูก
นอนพุ่นค่ะ นอนพุ่น
น้องโคราชครับ
แต่หนูอยากอาบน้ำ
นอนอยู่โคราช
อยู่โคราช
เดี๋ยวเพิ่นว่าหนู
เอาพี่โย
หนูบ่อาบ
อยากอาบดิถ้าถ้าถ้าไปอาบเดี๋ยวยานรถออกก่อน
น้องบุญมาก
แม่น
นี่ค่ะพี่น้องนี่อีหล่าบ่ทันได้พากัน
อยู่ศาลาเนาะ
วันนี้โลกยกเลิกค่ะพี่น้องค่ะ
ไปไหนมาครับ
หาหมอค่ะ
ป้าสองร้อยหกสิบบาทไอ้สองร้อยหกสิบโลป้า
สี่ชั่วโมงกว่าบ่พ่อ
จอดด้วย ปั๊มไม่จอดซัดยาวเลย
เป็นหยังคือบ่จอดหิวข้าว
แล้วเตะค่ะ
เด็กๆค่ะพี่น้อง
ขอลองเด้อขอลองจอดให้กินเขาว
เอามือว่านปลาเอกจอดเซเว่นตอนแรกว่าสิลง
เอ้ย สวัสดีค่ะ เป็นตามื่นขาลาดล่มแท้เนาะบ่ลองทรงก็มงได้
สวัสดี
ค่ะ เหมือนจะเป็นคัดลาดหมื่นยังไงไม่รู้ค่ะ
กินข้าวยังคะ
ยังค่ะ โอ๊ย ผู้ประสบภัย
มื้อนี้ประสบภัยอย่างรุนแรงเลยมื้อนี้ยาย
ประสบภัยสองวันติดแล้วค่ะคุณแม่
จ้า
งัวได้ออกคอกบ่ค่ะ
อั่น มื้อนี้พ่อง อั่น หลังคาเปิงออกค่ะตกคักตกแน่
อื อ
งัวแล่นเอานำก็บ่ทัน
เอา อั่น อึ่งล้อมคอกไว้บ่ค่ะอึ่ง
อึ่งก็ร้องเพราะเลย อ้ายสะดอกอย่าฟ้าวไปซั้นดอก
เอาคุณแม่นักข่าวสาวไปไสล่ะค่ะ
นะคะสาวนั่นบ่ทันได้ฟื้นอยู่ค่ะ
ตุยเย่
เทิง อั่น รถบัสพู้นจ้า
หายใจบ่ได้
หายใจก็บ่ออกพู้น นอนแหย่กันส้มเปรี้ยวอยู่พู้น
มันตกคักบ่
ตกแบบฟ้าขาดเลยเดะยายแบบว่า
เอามัน โอ๊ย ข้อยนอนเนาะข้อยหลับบ่รู้เรื่องเลย
บ่ายสองบ่ายสามนี่ บะลึมบึ้มบั้มมาเลย
มันสิตกลงอีกอยู่นี่
อลังการแรง
พี่น้องนี่ล่ะค่ะ
คนดีให้
สิพากันเดินทางต่อไป อั่น
จ้า
โคราชนี่นี่
เป็นการพักผ่อนไปในตัวนะคะ เพราะว่า
นี่เราก็ไปหาหมอมาเดะนี่
ปกติเราก็บ่มีวันว่างอยู่แล้ว
สามเราบ่เคยไปบ่วัดไหน
เออเห็นแต่เจ้าถ่ายรูปลง
สามวัดไหนนะครับบ่เคยไป
เป็นอะไรอะ
เป็นอั่น ปก ผิดปกติ กำลังตรวจเลือดอยู่ว่าเป็นอิหยัง
คืออยากเป็นแท้บัดนี้ คืออยากมีตำแหน่งแท้ อยู่ซื่อซื่อก็ดาย
ก็ยังว่าบ่มีตำแหน่งเขาก็หามาให้ จักตรวจอิหยังแหน่สารพัดตรวจ
เออ อยากมีตำแหน่ง
เขาบ่ทันได้กล้ารักษาเขาย้านผิดโรค เขาย้านรักษาผิดโรค
พักผ่อน
ยามใดก็ไป
หามแจ้งอยากพักผ่อนแล้ว
ขึ้นนอนขึ้นนอนไป
บ่ไหวทั้งรถฮ้อนรถ
ให้มาหอนเลยนี่
บ่ค่อยเปียกเลยนอนจะไหน ที่นอนข่อยเปียกเบิดแหละ
อ้าวพ่อนนท์มาแล้วแม่บีก็มาแล้ว
ป๋อมแปมจะไปไหน
ไปหาหมอมา
ป๋อมแปมจะไปไหน
ไม่ ไม่รู้
ไปชัยภูมิไหม ไปบ้านไหม
ไปชัยภูมิยังไงมันไกลกะด้อ
ไก่ยังไดก็เรียนไปงานมืออื่น จากชัยภูมิไปงานมืออื่นเพราะลอยโล
ไปชัยภูมิไปไปลองรถแห่มืออื่นแล้ว
ลอยโล
ป๊า
บวชหลานพี่บีมืออื่น
ป๊าด
จากรถแห่หน่วยสอง
นักสาวๆไหม
อีพ่อไปบ่
ไปก็ไปนอนอยู่บ้านนี่ไหม
อีพ่อกานต์ชัยน่ะ
ไปพอการใช้แล้วบ่ไปดอกแล้วไปอยู่รอดนี่แหละ
โอ้ยอยู่บ้าน ลูกสาวพุ่นอ่ะ
ปื๊ด
อยู่กับลูกสาว
ไปไหม
มาอาบน้ำแล้วไปเนี่ยน้ำอยู่ใกล้ๆนะ
ถ้าสนใจก็โอ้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 ปลาปลาเบา
โอ๊ยๆๆๆๆๆ เหตุการณ์ซึ่งหน้าป๋าโก้หมื่นคะลาดลม
อาบน้ำอาบน้ำแล้วไปน้ำขึ้นหลายแท้มื้อเนี่ย
เกิดอะไรขึ้น ปาโก้
เออ
อาบแล้วจ้า
ไปยัง
ป๊าดตื่นขึ้นมาประกาศยกเลิกพอดี
อืมตื่นขึ้นมาเห็นพอดี
ที่ไหน
เขาว่าตัว
พ่อนนท์กับแม่บีมาดูงานค่ะพี่น้อง
เป่า เป่าเลยเด้อเป็นไงน้องหยกเอา น้องหยก
เอาเลยได้น่ะ
คนดูนางนี่ช่องผมสองหมื่นเลยโอ้โห
เออ
กำลังดังเดะนี่น้อยน้อยคนกำลังเบิ่งดีเดะ อีพ่ออีแม่ FC อุ๋งอิ๋งกำลัง อั่น
ต้นต้นคลิปคือเมื่อนั้น
พ่อนนท์
ไปไทย ไปไทยช่วงล้ำ
อืม
เหตุชุลมุนก็แล้วน้องก็เลยได้เข้าไปซอยอีหล่าอุงยิงเขานั่นเป็นไง
อีพ่ออีแม่ FC
คาดไม่ถึงไม่คิดไม่ฝัน
ไม่คิดไม่ฝันค่ะ
ว่าพี่น้อง FC จิเบิ่งแยงอีหล่าปานนี้
แม่นค่ะมื้อเช้าลงเซเว่นมีคนทักหนูนำเดะ
ป๊า
เว้ย
ด
น้องยกด้วยเนี่ยว่าที
ถามว่าโดดเบิ่งนี่ล่ะค่ะหนูเขินว่าซั่น
แล้วแล้วไม่เท่าไหร่นะ มาถึงมาจอดปุ๊บ มีคนบอกว่าอยากเห็นน้องหยกปลุกให้หน่อย ก็เลยนางก็ลงไปก็ได้ติป
เออ
ก็ได้รางวัลน้ำใจไปเล็กๆน้อยๆ
อ่าคนดังขนาดธนดลยังบูฮูจักเลยฮูจักน้องยกอย่างเดียว
คุณพ่อพ่อแม่แม่ด้วยค่ะ
นี่แหละ
ตาย
ความดี
กำลังดังเดะใน อั่น Facebook ใน YouTube
อ่า
คนเบิ่งหลายว่าซั้น
เป็นหยังคะ
เฮ้ย
คุณอ่ะ
แน่นอนแต่ว่า
คุณอ่ะ
สาวสาวสาวขับรถซะคืนคืนพ่อไปมอดนั่น
สุดเกสแกน
มาคิดได้แท้
ระวังอายฝนนะมันสิบ่สำบาย
บอกว่าอาย
ปื๊ด
เธอจะพาออกตอนใดเนี่ย
พ่อมันก็ไปเลยครับ
อ่า ไปนอนที่วัดหน้างานเลยเนาะ
ครับ
พ่อๆแม่แม่กำลังรักแพง
รอให้พวกพี่เขาเก็บของเก็บอะไรแล้วก็จะวิ่งตามกันไป
กำลังรักหอม
อ่า
เดินทางเคลื่อนกันนี่คือตั้ง
สวัสดีครับมาหา
เอาพ่อเดี๋ยวแล้วลาอะไรสดอยู่ใส่
ได้สวนอยู่อุบล
ไปอุบลเลย
เมียนอยู่กังนำคลินิกอุบลเมื่อกี้พี่หมอนยิงโทรมาหาอยู่
อ๋อ
จะมาตอนไหนท่านเพิ่นบ่รู้ว่าเขาอีกลับบ้าน
อืม
ก็เลยมื้อนี้กลับชัยภูมิมื้ออื่นบวชหลานแม่บี
ร้านแม่บี
ปาไปน้ำกัน ไม่ไกล ไม่ไกลจากงานแล้วก็ได้คลิปด้วย
จริงไหมนี่
เดี๋ยวจะไปไหมล่ะ ไปจะพาไปกินอะไรอร่อยอร่อย
พาไปกินอะไรอร่อยอร่อย
ผมก็เอาเอามาแล้วนะสามตัว
หมูใช่ไหม
ครับเอามาแล้ว
ครับ ฝากพี่มหาจัดการเราตังเอาให้ผู้ใดให้เจบี้
ครับ
อ่า
พี่ก็อยู่นี่แหละ
เอาเงินสดเดี๋ยวเราก็ได้
เอาเอาให้เขาแล้ว ให้เขาแล้วเรียบร้อย
อ๋อ
อ่าพอดีตังพอดีพอดีมาหา
แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้องค่ะพ่อบีพ่อบี พ่อน้องไม่บีส่วนไปเฮียนกับพี่น้อง
เออ